สรุปผลการแข่งขันศึกมวยมันส์สนั่นเมือง วันอังคารที่ 29 สิงหาคม 2566 เวทีมวยนานาชาติรังสิต ผลคู่ที่ 1 ฝ่ายแดงก้องมีชัยเจี๊ยบรามอินทราชนะคะแนนศิวราช วรินทิดา คู่ที่ 2 นิโรธ ส.บุญมีฤทธิ์ฝ่ายแดง แพ้คะแนนเพชรรัตนะเพชรยินดีอะคาเดมี่ ผลคู่ 3 เพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทย แพ้คะแนนเด่นผาด่างแดงรถดี และคู่ที่ 4 คู่เอกของรายการ ฝ่ายแดงพีรพัฒน์มวยเด็ด789 แพ้คะแนนเพชรเมืองสวงกอซอยตัน ผลคู่ที่ 5 พีรชัยศูนย์กีฬากุดฉิม ชนะคะแนนพนมทวนน้อยต่อวิทยา ผลคู่ 6 ดีเซลเล็กอคมกฤษชนะคะแนนเพชรตะวันซ้อหน่อยชัยวัฒน์หีบทอง ผลคู่ที่ 7 พลอยวิเศษทีเด็ด99 แพ้คะแนนเพชรสามารถสิทธิ์เจ๊ปริม ผลคู่ 8 คู่สุดท้ายของรายการ ชาติชนินชจโต้งปราจีน ชนะน็อกยก 4 ปานเพชรอปิติศักดิ์ นี่คือคลิปสรุปผลการแข่งขันศึกมวยมันส์สนั่นเมือง วันอังคารที่ 29 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา รายละเอียดอยู่ใน description ครับ กดไลค์กดติดตามไม่พลาด Khaomuay ใหม่ๆจากทางเรา พบกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุปุสุคนครับ